ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนสลับเด็กไปเรื่อยๆครับ
Just sharpening my knives.
เขาจะรอดูว่าเด็กเราเลขที่สองเป็นอะไร ขอเด็กนี้แล้วกัน แล้วค่อยวางเด็กนี้ลงไป เอา เอา เอา
The crown is calling me. Stay sharp.
รอ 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 โอ้โห ไม่น่ารอเลย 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 เมื่อกี้นี้
Just
เขาน่าจะเอามามาเอาป้อมที่ที่มีพลังเหลือน้อยสุดนะครับ แต่เขาไปเอาป้อมป้อมใหญ่ ผมไม่แน่ใจว่าเขามี อ๋อ เขาจะเอาแผ่นดินไหวนี้ มาสู้ โอเค เราเข้าใจแล้ว แต่มันสายไปแล้วครับ เราไม่เข้าใจแผนเขาอะเนาะ ว่าเขามีเด็กอะไรบ้าง